สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปเสียงกระซิบจากพระพิฆเนศเรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะคะ สภาวะทางอารมณ์และความรู้สึกของคุณในช่วงเวลานี้ หรือนับจากนี้ไป 30 วันข้างหน้า คือ ตกอยู่ในสภาวะที่มี2กรณีนะคะ กรณีที่1คือ ตกอยู่ในสภาวะที่ไม่ค่อยอยากพูด อยากแนะนำอะไรให้กับใครมาก เหนื่อยนะคะ ส่วนกรณีที่2คือ มีเรื่องอึดอัดเก็บกดอยู่ภายในใจ และไม่สามารถพูดหรือระบายออกมาตรงๆได้ ซึ่งจะขอเน้นที่กรณีที่2เป็นหลักนะ เนื่องจากว่าเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนกว่า ก็คือณตอนนี้คุณตกอยู่ในสภาวะที่กำลังเก็บซ่อนความรู้สึก คือพยายามไม่พูดในสิ่งที่คิดที่รู้สึกออกมา คือลึกๆแล้วคุณทราบดีนะคะ ว่าถ้าหากตัดสินใจพูดมันออกมา ก็เป็นไปได้ว่าบ้านอาจจะแตก ครอบครัวอาจจะแยก หรืออาจผิดใจกับคนรอบข้างก็เป็นได้ ดังนั้นที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้ คุณจึงได้พยายามเก็บซ่อนมันเอาไว้ พยายามไม่พลั้ง ไม่เผลอ นะคะ จากรูปผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็คือคุณนะ ส่วนเด็กคนนี้ก็เป็นตัวแทนของสติ ที่คอยบอกคอยเตือนตนว่า อย่าพูดออกไปนะคะ ถ้าถามว่าแล้วคุณรู้สึกเก็บกดไหม แน่นอนคุณรู้สึกเก็บกดและอึดอัดมากๆ สังเกตได้จากบรรยากาศนะคะ โดยรอบ และโทนสีบนหน้าไพ่นะ เป็นโทนสีออกหม่นๆปนเศร้านะคะ จะยกตัวอย่างเรื่องที่คุณตัดสินใจว่าจะไม่พูดมันออกมานะคะ 1. คำพูดและการกระทำของใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ เช่น จากคนที่เป็นพ่อ เป็นแม่ จากคนรัก จากเพื่อนสนิท หรือจากใครก็ว่าไปตามวิถีดวงของแต่ละท่านนะคะ 2. เรื่องที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทอง หรือค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว 3. การขอความเห็นใจจากคนรัก 4. เกี่ยวกับปัญหาในที่ทำงาน เป็นต้นนะคะ ซึ่งจากตัวอย่างที่ได้หยิบยกมา หากมองแบบผิวเผินไม่ลึกซึ้งมาก มันก็เหมือนกับปัญหาเล็กๆเด็กๆที่ทำให้รู้สึกขัดใจไม่สบายใจเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แต่ปัญหาเล็กๆเด็กๆที่ว่ามันมีการสะสม ก็คือสะสมจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี คือมันมีการสะสมมานานแล้วนะคะจนบัดนี้ได้กลายเป็นปมที่อยู่ในใจและฝังแน่น นะคะ คำถามคือแล้วคุณเอาตัวรอดมาได้อย่างไร จากความทุกข์ความทรมานใจที่ได้รับ ในเมื่อคุณยังต้องอาศัยอยู่ หรือทำงานร่วมกันกับพวกเขาอยู่ ซึ่งการที่คุณไม่พูดแล้วยอมเก็บทุกเรื่องราวไว้กับตนเองนั้นการกระทำแบบนี้ใช่ไหมที่ทำให้คุณผ่านพ้นคืนวันเหล่านั้นมาได้ คำตอบก็คือไม่ใช่ นะคะ เพราะแค่การไม่พูดหรือการเก็บปากสงบคำไม่โต้เถียง จัดเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเพราะสิ่งสำคัญที่ทำให้คุณ ผ่านพ้นช่วงเวลาโหดร้ายเหล่านั้นมาได้ก็คือการฝึกฝนใจตนเองต่างหาก กล่าวคือที่ผ่านมาคุณได้พยายามศึกษาเพื่อหาหนทางแห่งการหลุดพ้น ซึ่ง หลุดพ้นในที่นี้ก็คือหลุดพ้นไปจากทุกข์ ที่เกิดจากคำพูดและการกระทำของใครๆก็คือคุณหันมาศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะจากรูปผู้ชายคนนี้ก็คือคุณ ส่วนแสงสว่างนะคะจากเทียนเล่มนี้ เปรียบได้ดั่งปัญญาในทางธรรม และปัญญาหรือความรู้ในทางธรรมที่ประเสริฐที่สุด ก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า และคุณก็กำลังเพ่งมองจ้องมองไปที่ แสงสว่างจากเทียนเล่มนี้ ด้วยความจดจ่อตั้งใจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลาเหล่านั้นมาได้ก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้านะคะที่คุณนำมาปลอบประโลมและหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณ และแสงสว่างจากเทียนเล่มนี้นอกจากจะเป็นศูนย์รวมใจหรือที่พึ่งพิงทางใจของคุณแล้วนอกจากนั้นก็ยังเป็นศูนย์รวมใจหรือที่พึ่งพิงทางใจ ของใครอีกหลายๆคนด้วยนะคะที่เดินบนเส้นทางเดียวกัน นะ และอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณนำเอาคำสอนของท่านมาปฏิบัติตามนั่นเป็นเพราะลึกๆแล้วคุณรู้ดีว่าข้างในมันมีทั้งความรู้สึกที่ดี และความรู้สึกที่ไม่ดีต่อใครคนหนึ่งอยู่ หรือต่อใครหลายๆคน พูดง่ายๆก็คือ มีทั้งความรู้สึกรัก นะคะ และมีความรู้สึกเกลียด ใจหนึ่งก็มีเมตตานะคะ ถือดอกกุหลาบนะ ส่วนอีกใจก็แทบจะทนไม่ไหวอยู่แล้ว ก็คือถือมีด แทนความรู้สึกโกรธเกลียดนะ ซึ่งคุณไม่ชอบที่ตัวเองเป็นแบบนี้นะคะ สรุปนะคะ คุณเก็บเงียบทุกเรื่องราวเอาไว้ แล้วหันมาพึ่งธรรมะของพระพุทธเจ้า เพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับใจของตนเอง และทุกวันนี้ คุณก็พยายามอยู่ นะคะ ด้วยความมุ่งมั่น สงบนิ่ง แน่วแน่ นะ พยายามคิด พยายามทบทวนจากประสบการณ์ รวมถึงข้อผิดพลาด เพื่อปลง ปล่อยวาง คือคุณพยายามละทิ้งจากความโกรธ ความอาฆาต ความพยาบาทที่มี ซึ่งคนอื่นๆ เขากำลังพยายามในเรื่องใด หรือกำลังสะสมสิ่งใดอันนี้ก็ไม่อาจทราบได้นะคะ แต่สำหรับคุณตอบให้เลยนะคะว่า ทุกวันนี้คุณพยายามสะสมเสบียงบุญ สะสมปัญญาให้ได้มากที่สุด ซึ่งสุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณได้เก็บสะสมมานาน หลายภพหลายชาติ ก็จะกลายเป็นสมบัติติดตัวคุณ ก็คือจะสถิตอยู่กับคุณไปตลอดนะคะ เพราะไพ่ใบนี้มีชื่อว่าพลังสถิตนะ และการที่คนเราจะพูดความรู้สึกในใจออกมาให้คู่กรณีฟังด้วยใจที่เป็นกลาง หรือพูดด้วยเหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์ จัดว่าเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรนะคะ ยิ่งถ้าหากคู่กรณีของคุณเป็นคนในบ้าน คนในครอบครัว ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ นะคะ เพราะฉะนั้นหากณวันนี้คุณพิจารณาอย่างรอบคอบดีแล้ว ว่าจะจบปัญหาทุกอย่างที่ตนเอง หรือก็คือหากคุณตัดสินใจที่จะใช้ปัญญาในทางธรรม แก้ปมที่อยู่ภายในใจของคุณ ก็ถือได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดและน่ายกย่องมากๆ คือมันไม่มีอะไรมาการันตีนะคะ ว่าถ้าหากคุณได้พูดความในใจออกไป แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่สามารถการันตีให้กับคุณได้ในตอนนี้ ก็คือถ้าหากคุณยังคงใช้ปัญญาในทางธรรมเข้าแก้ไขใจของคุณอยู่เสมอ ขอรับรองว่าไม่ช้าไม่นาน คุณจะสามารถปลงปล่อยวาง จากเรื่องราวบีบคั้นนะคะ อึดอัดขัดใจในทางโลกทั้งหลาย ได้อย่างแน่นอนที่สุดค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเป็นคำแนะนำและคำตักเตือนจากเหล่าคุรุครูบาอาจารย์ของคุณ ในช่วงเวลานี้หรือนับจากนี้ไป 30 วันข้างหน้า นะ ขอเริ่มที่ไพ่พระพิฆเนศก่อนนะคะสำหรับไพ่พระพิฆเนศที่ชาวราศีมังกรได้ก็คือไพ่ใบนี้ นะ คือท่านต้องการให้คุณระลึกอยู่เสมอว่าการแสดงออกต่อผู้อื่นนั้นจัดเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่ไม่ควรมองข้าม เนื่องจากความสัมพันธ์ที่ดี มักจะเกิดขึ้นมาจากการพยายามรักษาความรู้สึกที่ดีนะคะ ไพ่พระพิฆเนศใบนี้แนะนำให้คุณคงไว้หรือรักษาไว้ซึ่งจิตใจที่ดีงาม ขอให้อ่อนโยนต่อตนเองและผู้อื่นให้มาก แล้วสิ่งดีๆหรือเรื่องราวดีๆก็จะเกิดขึ้น ในช่วงนี้ขอให้คุณมองทุกอย่างด้วยใจที่เป็นธรรม คือไม่ควรคิดอคติต่อผู้ใด ขอให้รับมือกับปัญหาที่เข้ามาด้วยสติและปัญญา นะคะ และสำหรับไพ่3ใบนี้แนะนำว่า ขอให้คุณมุ่งมั่นศึกษาในสิ่งที่คุณกำลังให้ความสนใจ ไม่ว่าจะเป็นในทางธรรมหรือทางโลกขอให้จริงจังนะ เพราะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่หัวใจของคุณเปิดกว้าง พร้อมแล้วที่จะเรียนรู้ และการอธิษฐานด้วยจิตที่ตั้งมั่น ก็จะมีส่วนช่วยให้คุณได้โฟกัสกับเป้าหมายมากขึ้นด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นจงตัดความกลัวหรือความกังวลทิ้งไป แล้วให้ลงมือทำตามแผนการที่คุณได้วางไว้ นะ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ พวกท่านบอกไว้ว่า ความขัดแย้งในอดีตกำลังจะสิ้นสุดลง และความสัมพันธ์หนึ่งหนึ่งกำลังจะกลับมาดีขึ้น ค่ะหัวข้อต่อไปนะคะ เป็นหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่องของกุศลกรรมและอกุศลกรรม เรามาดูกันนะคะว่าในช่วงนี้หรือนับจากนี้ไป 30 วันข้างหน้า บุญหรือบาปอันใดที่กำลังส่งผลกระทบต่อชีวิตของชาวราศีมังกร นะคะ ปรากฏว่าได้ไพ่จองหอง จัดเป็นไพ่อกุศลกรรมส่งผล พยากรณ์กรรมได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับผลจากอกุศลกรรม ส่งผลให้ในเรื่องหนึ่งๆจะมีความลำบากเกิดขึ้น หรือถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม ไม่ได้รับการให้เกียรติ และนอกจากนี้ยังส่งผลให้ หมายถึงแค่ในช่วงนี้นะคะ ใบแรกค่ะ ภาระหนักไม่มีใครช่วยแบ่งเบา ใบที่2ค่ะ มีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการหลายเรื่องในช่วงเวลาเดียวกัน ใบที่3ค่ะ ขาดความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว เหตุเพราะในอดีตชาติหรือชาตินี้เคยหยิ่งจองหอง เป็นคนกระด้างเย่อหยิ่ง ไม่กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ ไม่ลุกรับคนที่ควรลุกรับ ไม่ให้อาสนะแก่คนที่สมควรแก่อาสนะ ไม่ให้ทางแก่คนที่สมควรแก่ทาง ไม่สักการะคนที่ควรสักการะ ไม่เคารพคนที่ควรเคารพ ไม่บูชาคนที่ควรบูชา หรือเพราะเหตุที่เคยดื้อด้าน นะคะ โดยคุณสามารถหนุนส่งเสริมดวงชะตาในช่วงนี้ ด้วยการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม และไม่ลืมที่จะอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ด้วยใจที่สำนึกผิดและด้วยความเต็มใจ หมั่นทำกิจกรรมที่เป็นสาธารณประโยชน์ รวมถึงรักษาศีลห้า นอกนั้นก็ทำบุญสร้างบุญตามที่คุณสะดวก ทุกอย่างที่กล่าวมาทำตามกำลังทรัพย์กำลังใจและแรงศรัทธาได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าช่วงนี้เจ้ากรรมนายเวรของคุณ ส่วนใหญ่พวกเขาอโหสิกรรมให้กับคุณบ้างแล้วหรือยังนะคะ ไพ่ใบนี้สื่อถึงพลังงานที่ล้นเหลือ นะคะ ไพ่ใบนี้สื่อถึงใจที่ใฝ่ธรรม ไพ่ใบนี้สื่อถึงการลังเลไม่แน่ใจ หรือ 50-50 นะคะ และสำหรับไพ่ใบนี้สื่อถึงใจที่มีธรรม นะ สรุปนะคะ ณ ปัจจุบัน เจ้ากรรมนายเวรของคุณ ส่วนใหญ่พวกเขา อยู่ในสภาวะที่กำลังตัดสินใจ ว่าจะให้อภัยคุณ หรือไม่ให้อภัยคุณนะคะ ก็คือเหมือนว่าพวกเขากำลังชั่งใจอยู่นะคะ แต่แนวโน้มคือมีความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะให้อภัยคุณ นะ เพราะความรู้สึกที่พวกเขามีต่อคุณ ไม่มีปรากฏความเครียดแค้นแล้วนะคะ ณวันนี้มันเบาลงคลายลงไปเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้จึงเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่คุณจะแสดงให้พวกเขารับรู้ว่า คุณสำนึกผิด และพร้อมที่จะปรับปรุงตัว สรุปคือมีแนวโน้มที่ดีมากๆค่ะ ก็เอาเป็นว่าขอให้คุณหมั่นทำหมั่นชดใช้ให้พวกเขาอย่างต่อเนื่อง วันละ 5 นาทีหรือ 10 นาทีก็ได้ค่ะ ไม่ต้องทำมาก ไม่ต้องสวดนานนั่งนาน ทำเท่าที่กำลังใจไหว แต่ในระหว่างสวดหรือภาวนา ขอให้พยายามมีสติมีสมาธิ เพื่อผลลัพธ์ที่ได้จะได้ออกมาดีที่สุดค่ะ โอเคค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปเสียงกระซิบจากพระพิฆเนศสำหรับชาวราศีมังกร ขอให้ทุกๆท่านใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ ทำงานด้วยใจที่เป็นสุขและสวดมนต์ด้วยใจที่สงบสุข คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ